ลูกสูบอะไรวะมันล่มเลย แต่เราใช้แค่นี้ครับแค่หัวลูกสูบครับวันนี้ ใช้หัวลูกสูบครับ อันนี้ลูกค้าจะให้ทำ แบบนี้ เอาหัวลูกสูบทำครับให้ใหญ่กว่าเดิม นี่ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะไม่รู้จะออกมาเป็นแบบนี้หรือเปล่า ไปเดี๋ยวเราไปตัดนี่ก่อนเลยครับ ตัดนี่ออก อันนี้ทำร่องแล้วนะครับ อันนี้หัวลูกสูบครับทำร่องแล้ว แต่ยังไม่ลึกพอครับเดี๋ยวลึกอีกหน่อยหนึ่ง
ไม่หมดนะ
อันนี้ขึ้นแล้วครับนะขึ้นรูปร่างนะครับ เริ่มเป็นมิติความลึกความนั่นเลยครับ อันนี้ก็ใกล้เคียงแล้วครับ เดี๋ยวก็เจาะก็เสร็จแล้วแค่กึ่งอีกหน่อย แล้วก็เจาะก็เสร็จแล้วครับ ต่อไปก็ทำอันนี้ครับ ตอนนี้ ได้มาแล้วครับเหลือเจาะครับ ได้มาแล้วลองสายพานได้แล้วลักษณะเหลือเจาะ เจาะทำลายดาวแบบเขา แล้วก็อีกอันหนึ่งกำลังขึ้นอยู่ครับนี่ แหมมันก็สวยนะมันเป็นอลูมิเนียมผมว่าน่าจะเป็นอลูมิเนียมดีดีละ ว่ากลึงออกมาเนี่ยมันรู้สึกแข็งครับไม่ใช่อลูมิเนียมอ่อนครับมันเป็นหัวลูกสูบอะ เสร็จไปแล้วครับหนึ่งอันครับนี่ เสร็จไปแล้วต่อไปก็เป็นการเจาะรูครับร่องอะไรเนี่ยทำหมดแล้วครับ อีกอันนี้กำลังขึ้นทำอยู่ครับ ทำสองอันครับลูกค้าทำสองอัน อันนี้กำลังทำร่องครับ ร่องสายพานนี่ เดี๋ยวทำร่องเสร็จก็ตัดครับ อันนี้เริ่มเจาะแล้วครับ แต่ปีเนียมมันเหนียวครับ เจาะไม่เข้าเลย ดาวครับจุดห้าจุดครับ จุดนี้ห้าก็ลากจุดบน จุดนี้หนึ่งจุดลากจุดบนสองจุดแล้วก็จะลากหากันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แบ่งจากกลางจุดนี้อันนี้จุดกลางอันนี้จุดกลางแบ่งมาเท่ากันครับกี่องศาก็แล้วแต่ แบ่งมางี้อย่างนี้เท่ากันครับจุดกลางเราก็ลากอันนี้เปิดเปิดเป็นห้าช่องครับมันจะได้ดาวทันทีนะ
เลิกคุยเลิกคุย
ใกล้เสร็จแล้วครับ
เหนื่อยแอมงงแอมงง
นี่ครับลากเส้นนี้ก็เสร็จแล้วเป็นรูปดาวแล้วครับ
ก็ฝ่ายนี่ไงให้มีที่กระแทกเยอะ
เกียร์นี้ ลูกค้าอยากได้เป็นรูปหมีครับ เป็นหมี จัดให้ครับ หัวลูกสูบ ใหญ่จริงๆครับหัวลูกสูบอะไรก็ไม่รู้ มันล่มเลย เหนียวครับเจาะยาก เปิดขาดจ้วะ โอเค
เพิ่มลมหน่อยเดี๋ยว เอาตาเพิ่มลม มองไม่เห็นเลย เอาสิบก๊อกดีกว่าสิบก๊อกหนึ่ง
เดี๋ยวพี่สั่งมา
เดี๋ยวยิงซ้ายไว้เหรอครับ
นี่ครับหนึ่งช่องแล้ว ไปช่องที่สองครับเก็บเก็บร้อยแล้วไปช่องที่สองกันเลย ว่า โอเคไปช่องที่สองครับ ใกล้เคียงครับ ใกล้เคียงของเดิมไหม อันนี้งานมือครับ จะเสร็จแล้วครับจะเสร็จแล้วจัดให้สวยๆสักหน่อยดิ
ไม่ใช่น้ำหมีไร่อันนี้อะไรอะไรวะหมีหมู อะไรนะ หมีภู จะเป็นสิบเลยนะยังไงนะ ไม่เอาแบบสิบหกอ่ะ เออ ช่างเก่งบอกยี่สิบเลย
ใหญ่ดิ หนักหักเลย นี่ครับ งงยังงงอยู่อันนี้มันรูปร่างอะไรวะเดี๋ยวใส่หูเข้าไปครับเป็นหมีเลย
ก็เขียนให้พี่ให้อ่านไปไหนวะ
นี่ครับอันนี้หูหมีเสร็จไปข้างแล้ว ต่อไปข้างครับ หูหมีหูหมี แหว
ได้มามันได้ดิ
สวยงามพระรามแปดครับ
มันหูมันตกไปหน่อยอืม
หูตูบมีหูตูบมีหูตูบด้วย มีงี้หูตั้งไหม อันนี้เสร็จแล้วครับ นี่ ลูกค้าอยากให้ได้ ขนาดใหญ่กว่านี้ครับ เต็มหัวลูกสูบเลยแต่ก็ต้องกลึงเก็บ ผิวไปหน่อยครับผิวไม่ค่อยสวยไม่ค่อยเรียบไปเสมอ อันนี้เสร็จแล้วอันนี้รูปดาวครับลูกค้าอยากได้รูปดาวกับรูปหมีครับ รูปหมี อืม เอามาจากหัวลูกสูบ ของเดิมครับ ร่องครับ เนี่ยครับพวกงานแบบว่างานแปลกๆงานแปลงงานสร้างใหม่ทำใหม่ครับ ผมอยากให้มาคุยรายละเอียดกันหน้าร้านครับเราจะได้แบบว่าคุยกันเข้าใจครับบางทีอ่ะโทรมาหรือว่าคุยกันในแชทอ่ะมันไม่ค่อยเข้าใจครับ มันก็จะไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยเข้าใจนิดนึงถ้าพอไม่ค่อยเข้าใจอย่างเงี้ยเราสื่อสารกันไม่รู้เรื่องอ่ะงานนั้นผมก็จะขอปัดเป็นไม่รับเลยนะครับ เพราะว่ากลัวทำงานของลูกค้าผิดกลัวทำงานของลูกค้าเสียกลัวทำงานของลูกค้าไม่ได้กลัวเข้าใจคนละอย่างครับผมก็เลยบอกว่าทำไม่ได้ครับไม่รับทำครับแต่ถ้ามาคุยกันหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยโอเคครับ ได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องครับแต่หน้าร้านนะส่วนมากจะทำได้ครับเพราะว่าเราสื่อสารเข้าใจง่ายกว่าครับมาคุยกันที่ที่หน้าร้านเลยนะครับ แม่ เหนียวโคตรโคตรเหนียวเลย ดีจังเลยครับ อันนี้เป็นงาน ซี เอ็น ซี ครับ อันนี้เป็นงานมือครับ เหมือนเดิมนะครับใครที่อยากได้เครื่องกลึงเครื่องมิลลิ่งครับผมมีขายครับขายพร้อมสอนครับ สนใจตัวไหนเข้ามาดูกันได้ครับเครื่องกลึงมีสามครับมิลลิ่งมีห้าครับ แต่ เอ็ม สอง นะไม่ไม่ขายครับเพราะว่ามันเก่าเกินครับเดี๋ยวจะซื้อไปซ่อมครับให้ผมเก็บไปซ่อมคนเดียวพอนอกจากนั้นเป็น เอ็ม สาม เอ็ม สี่ พร้อมใช้หมดเลยครับก็มีของผมนะมีเครื่องกลึงมี Ecoga แอล เอ Victor ครับ สามอย่างสามตัวนี้ กลึงแตกต่างกันมากครับมันมีดีมีด้อยจุดดีจุดด้อยครับแตกต่างกันไปครับ นี่ครับสนใจลองเข้ามาดูได้ครับ ขายพร้อมสอนครับพร้อมอุปกรณ์ยึดน็อตอะไรแบบเนี้ยเพื่อจับแบบจับอะไรครับพร้อมให้เลยครับพร้อมทำงานได้เลยครับ นี่อยากให้ทำผมอยากให้ผมทำคลิปอะไรเป็นหาแล้วพูดไม่ค่อยถูกว่ะ อยากให้ผมทำคลิปอะไรครับเม้นมาครับ เม้นเม้น อันไหนเยอะครับอันไหนเม้นเยอะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ชมนะครับ อ่าประมาณนี้ครับ